สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีไอเดียไม้แขวนปลูกเคราฤาษีกันนะคะ มาแต่งลุงเคราให้สวยงามน่ามองกันนะคะ ก็มีเคราฤาษี ฝาพัดลม แล้วก็ลวดนะคะ เนี่ย แล้วก็ผูกเข้าเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยผูกเสร็จก็ เนี่ยผูกง่ายๆ ทำให้ดูก่อนนะคะ ผูกเป็นแบบนี้ พัดลมเก่าๆ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ นำมาดัดแปลงเป็นกระถางต้นไม้แฝนได้สวยค่ะ ไม่ยากนะคะ จากนั้นเราก็นำหนวดฤาษีมาผูกพันกับฝาพัดลมนี้ละค่ะ เราก็เอาหนวดฤาษีใส่ตามรูพัดลมนะคะ แล้วก็เกี่ยวให้มันอยู่ เพราะว่าเข้าไปแล้วมันก็ไม่หลุดแล้วค่ะ มันก็เกี่ยวติดอยู่กับฝาพัดลม ก็ผูกไปจนรอบเลยนะคะ ก็ไม่ยาก ทำง่ายๆค่ะ นั่นแหละ ผูกเกี่ยวกับฝาพัดลม ถ้าเราทำยากเราก็หาที่แขวนเอานะคะ แขวนฝาพัดลมก่อนก็ได้ มันจะทำง่ายนิดนึง แล้วก็เอาหนวดผูกเข้าไปนะคะ ผูกไปทีละช่อละช่อให้รอบพัดลมนะคะ นั่นแหละ ทำง่ายๆ ทำง่ายๆนะคะ ลองทำไปเรื่อยๆ คนที่ชอบต้นไม้เนี่ยทำได้ทุกอย่างแหละ ชอบต้นไม้ ปลูกพันไปให้รอบๆเลยทำไปเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละ ปล่อยไปแบบนั้นแล้วก็หันไปเรื่อยๆ หันผูกให้รอบเลยนะคะ ถ้าเราตั้งฝาพัดลมมันจะทำยาก ต้องแขวนแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปตามรูพัดลมนะคะ เริ่มจะเป็นช่อแล้วใช่ไหมคะ ใส่ตามรูลงไปนะคะ แล้วก็มันก็จะห้อยลงมาสวย เอาตามยาวเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ หันไปเรื่อยๆค่ะ จนรอบนะคะ เริ่มสวยแล้วใช่ไหมคะ เริ่มเขียวสวยแล้ว เวลาเราผูกออกมาแล้วมันจะสวย เริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวก็จะเป็นช่อเสร็จแล้วจะสวยมากเลยค่ะ นี่ไง ออกมาเป็นช่อแล้ว ถ้าเรามีแน่นเราก็ใส่ให้แน่นเลยก็ได้ค่ะ แต่นี่คือแบบ ประหยัดของมันน้อย เราก็เลยขยายพันธุ์ ต้องใส่แบบห่างๆไว้แล้วก็เลี้ยงไว้ให้มันแน่นนะคะ แล้วมันจะสวย ตอนนี้มันยัง ห่างๆอยู่เพราะของมันน้อยนะคะ น่ะ พอเอาไปแขวนแล้วมันจะสวยค่ะ เดี๋ยวพอมันงอกเต็มแตกเต็มขึ้นมา มันจะสวยกว่านี้นะคะ นี่ไง แต่ถ้าโดนน้ำน่าจะเขียวปลื้ดสวยเลยค่ะ นี่ไง ให้ดูรอบๆ มันจะ ถ้าโดนน้ำมันจะเขียวเลยค่ะ อันนี้ให้ดูตอนที่ทำเสร็จนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้ามีหลายพวงมันจะยิ่งสวยนะคะ เราทำไว้เยอะๆ แล้วก็แต่งด้วยไม้แขวน อันนี้ก็ คือทำให้แค่พอได้ดู <laughs> ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีไอเดียแบบไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูได้นะคะ นี่ไงคะ พอเราทำหลายอันแล้วก็มันก็แฝน อันนี้ยังไม่เรียบเรียงเลยนะคะ แฝนให้ดูยังไม่แต่งสวย ถ้าแฝนหลายๆชั้นก็จะยิ่งสวยค่ะ แล้วเราแต่งให้สั้นกว่านี้นิดนึงอันนี้คือห้อยให้พอดู ทำเสร็จเลยอยากโชว์ ก็เลยทำลงมาค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้ามีหลายอันยิ่งสวยนะคะ เนี่ย ทำได้หมดเลยค่ะ อันนี้แผงไข่ก็ทำได้นะคะ แผงไข่ก็เหมือนกัน เราก็ใช้แผงไข่นี่แหละผูกเหมือนกันเลยกับฝาพัดลมนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ใช้ ลุงเครา สอดเข้าไปในรูเหมือนกัน นะคะ ไม่ยากทำเหมือนกันค่ะ ทำแล้วจะออกมาสวย แล้วก็ถ้าเรามีหลายอันเราก็ผูกห้อยลงมาเป็น3ชั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ ใครที่มีความเก่งอยู่แล้วก็ขอประทานอภัย แต่สำหรับมือใหม่ก็จะได้ประมาณนี้ <laughs> เพื่อนๆคนไหนที่ สามารถ แนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เพราะว่า นี่ก็เป็นไอเดียสำหรับคนบ้านๆนะ ที่ชอบต้นไม้ เป็นชีวิตจิตใจ รกเต็มบ้านหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ขอกราบขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้มาตลอดนะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ